กษัตริย์อยุธยาที่ครองราชย์ได้เพียง 1 วันกับ 1 คืน เรื่องนี้เกิดขึ้นในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในคำให้การของชาวกรุงเก่าได้เล่าว่า พระศรีศิลป์ซึ่งเป็นหลานของสมเด็จพระนารายณ์ได้คิดลอบปลงพระชนม์เป็นหลายครั้ง จนถูกสำเร็จโทษฝังเสียทั้งเป็น แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อพระศรีศิลป์แม้จะถูกฝังอยู่ทั้งเป็น เป็นเวลา 7 วันแล้ว ก็ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ บรรดาขุนนางและสมัครพรรคพวกใกล้ชิด ก็แอบลอบไปขุดนำพระศรีศิลป์ขึ้นมา จากนั้นก็วางแผนคิดเป็นกบฏ รวบรวมสมัครพรรคพวก บุกเข้าพระราชวังหลวงที่กรุงศรีอยุธยา คราวนั้นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงทราบ จึงทรงเสด็จหนีออกจากพระราชวังเพื่อไปตั้งหลัก แล้วทรงรับสั่งให้บรรดาเสนาอำมาตย์ขุนทหารทั้งหลายเร่งตีลุกไล่ทัพของกบฏที่อยู่ในพระราชวัง ในคราวนั้น บันทึกคำให้การชาวกรุงเก่าเล่าว่า พระศรีศิลป์ได้ครองราชสมบัติอยู่ 1 วันกับ 1 คืน ก็ถูกสมเด็จพระนารายณ์มหาราชชิงราชบัลลังก์คืน แล้วก็นำพระองค์สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ ก่อนที่จะพาพระศพไปฝังตามพระราชประเพณี และในคราวนี้ก็กำชับให้มีนายเวรคอยเฝ้า จนแน่ใจว่าพระศรีศิลป์ได้สิ้นพระชนม์แล้วจริงๆ